สวัสดีครับ ช่างไหมพามายามหนูครับ มาใส่ไว้เมื่อวานยามแลง แต่ว่าช่างไหมบ่ได้เบิ่งน้อยเดียวครับตอนใส่ ช่างไหมฝ่าวเพราะว่ามากับค่ำๆครับใส่เกือบบ่แล้วมืดสวัสดีครับผม ช่างไหมจะพามายามนี่ครับนี่สานี่ มีเด็ดๆอยู่สองจุด บ่รู้ว่าสิมีโตหรือบ่แต่ว่า ถ้าเขาเจ้าห่างไว้ก่อนแล้วก็อาจสิ บ่มีโตครับ แต่ว่าห้อยเด็ดคัก แต่มาตัวหนึ่งแล้วครับนี่หนึ่งแต้ม พองาม ไปเบิ่งกันเลยครับนี่ ไปเบิ่งกันเลย ห้อยเด็ดเด็ด สามห้อยไปสองห้อยแต่ว่าห่างไว้สามหลัง เบิ่ง ว่าจะเป็นยังไง เงียบมิดอิมซิมตาย ห้อยคือยังเด็ดอยู่ บ่มีห้อยเก็ดเขาเลยครับพี่น้องเอ้ยตายตายตาย ว่ามันเอาไปกินแล้วบ่ เบิ่งห้อยเก็ดเขาเลย เป็นเหยื่อห้ำ เหยื่อห้ำ กับข้าวเปลือก มาเบื้องหลังนี่ครับนี่ เป็นไง โอ้ยบอยนั่นเลยมิดอิมซิมเลย มองนี่เด็ดเลยครับนี่ บ่มีห้อยมากินบักหอยเลย โอ้โหตาย ความหวังเลยครับนี่ ความหวังเลย ตาหน่อยนี่ แสดงว่ามีคนมาห่างไปแล้ว บ่มีห้อยมาเก็บเขาเลย บ่มีห้อยมาเก็บเขาเลยโอ้ย น้ำหลายครับปีนี้ หม้องเพิ่นได้ดำนาเอาก็มีหว่านบ่ได้บ่เกิด น้ำท่วมมันเน่า ฮะ น้ำท่วมมันเน่า เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ สานี่ใส่ไปสามหลัง โอ้ยจุดเด็ดเด็ด ว่าสิได้บ่ได้ ช่างไหมว่ามันใส่ไปแถวนี้ บ่ลั่นบ่เงียบ โอ้ย มีฮอยมาเก็ดข้าวอยู่ มีฮอยกินข้าวอยู่ บ่คือเลยบ่เคน หม้องนี้เด็ดเด็ดแหม หม้องนี้หม้องงามคัก บ่ บ่ลั่น
มีกินบ่
มีฮอยแกะเก็ดข้าวอยู่
ของ
บ่ลั่น
ของไผ่ยังของไผ่หนาบวมหมด
เอ้
เออ
อยู่หันจักตัว
สองตัวสองตัวกับตัวน้อยที่ตัวนึงไม่เห็นตัวตัวนึง
บ่
อย่างนั้นตัวนี้ยังของก็หยาเราก็เลยเปล่ามันมันมีถุงไหม บ่วงเพิ่น
โอ้ยเขาเจ้าเอาไปกินแล้วนี่ นี่ฮอยมัน บ่วงเขาเจ้าหอยต้องแต่งอยู่นี่ สมพ่อมันมันคืออยู่ดิหม้องนี้ มันเอาบักหอยมากินไหม มาห่างบ่ลั่นเลยบ่บ่มีนั่นเลยวะนี่แหม บ่มาเก็ดข้าวเลย เขาเจ้าไปกินแล้ว เออตัวใหญ่ปะ
ที่ดูหน่อย
อืมหนูหน่อยตัวนี้
หน่อยมันได้ถึงมัน
ห่วยลูกมันมัน มันมาเป็นฝูงเลยตัวนี้
ตายวะ ตาย ยามโต
อืม ใส่ไปใส่มา <laughs> ผมน้องสิไปยามกวนนี่ว่าสิ หลายตัวอยู่
คิดเดียวเลยวะนี่
เขาเอาเลยบ่
ไม่
เป็นหนูน้อยครับผม มีห้อยมาเก็ดเขาอยู่ แต่ว่าบลัน ก็แสดงว่าหนูน้อย เป็นหนูลูก เป็นลูกหนู ถือหางครับผม ถือหางอยู่เสย ถือกกหาง ก็จัดการนะครับครับ โอ้มาทางพี่พันครับนี่ ถือ ถือขาครับผมถือขา ถือขา ก็จัดการก่อนครับ